อืมครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับก็มาพบกับแม่ปลายสายปลาอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ฮะสำหรับวันนี้ไม่ได้ไปตกปลานะครับ วันนี้เราจะไปขับ รถเล่นกันนะครับ ก็หลังจากที่บรรยากาศก็ฝนตก สภาพรอบๆอากาศดีมากครับวันนี้ครับผมเดี๋ยวนี้ก็เวลาแปดโมงเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขับรถเที่ยวกันที่ดอยห้วยฮะนะครับก็ขับไปอีกประมาณน่าจะชั่วโมงกว่าๆครับ หลังจากฝนตกก็สภาพก็น่าจะเละ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอน้องออสอีกคนนะครับข้างหลังก็เป็นท่านสจครับ วันนี้ก็ หลังจากที่นัดกันหลายคันอ่าคนอื่นก็ติดภารกิจนะครับ ก็เหลือแค่สามคัน ส่วนบางคนเขาก็ไปนอนขึ้นไปนอนบนดอยกันตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะครับเดี๋ยวเราก็จะตามไปตอนเช้านะครับ นะครับอากาศดีสุดๆครับ เย็นมากครับอากาศ โอเคครับผมเดี๋ยวรอน้องออสมาถึงเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางกันครับผม นี่ครับเผื่อท่านไหนสงสัยข้างล่างนะครับข้างล่างคือสวนกระเทียมนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นสวนกระเทียม ของพี่น้องชาวบ้านเขาก็ โอ้ย กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับดูครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมานิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เยอะแต่เมื่อเมื่อวานนะเยอะมากครับ โอเคครับน้องออสน่าจะมาแล้วครับ นี่ครับโอ้ย น้องออสมาถึงแล้วครับ เขาใส่เสื้อกันหนาวกันโอ้นี่ครับ เขาใส่เสื้อกันหนาวกันผมไม่ได้ใส่ครับ ก็น่าจะขับไปหนาวหนาวคนเดียวครับโอเคครับผม โอเคครับก็ลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันที่ บ้านห้วยหมีนะครับ บ้านห้วยหมีตรงนี้ก็เข้าไปอีกประมาณแปดโลครับแต่เดี๋ยวเราจะไปเส้นทางนี้นะครับ แดดเริ่มโผล่แล้วเขายังชั่วครับ เราต้องขับ ไปประมาณอีกยี่สิบโลครับ เดี๋ยวจากนี้ไปทางก็จะเริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เช้าโลกันเนี่ย
นี่ครับสุดรอใครรอสุด คนไหนรอ อายา สวัสดีค่ะ นี่สาวน้อยน่ารักมากครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบ้านห้วยฮะหนุ่มๆอ้าวหนุ่มๆวิ่งหนีแล้วครับ นี่ครับ เอาดีครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านในหุบเขานะครับ ดูเป็นหุบเขาภูเขาล้อมรอบนะครับภูเขาสูงมาก อากาศน่าจะเย็นสบายทั้งปีนะครับ ตรงนี้ นี่ครับผม เด็กน้อยเยอะมากครับ ครับเราก็มาถึงกันแล้ว สจบกินนะเดี๋ยวเรามากิน ข้าวต้มครับ ครับบรรยากาศรอบๆอากาศดีมากครับ แวะ พักระหว่างทางแป๊บนะครับ นะครับเราก็เจอเมนู
เจ้าบ้านผมช่วยเหรอ
เจ้าบ้านมาช่วยครับ
เจอเมนูสูตรอร่อยครับ
ข้าวปุ๊ก
ข้าวปุ๊กข้าวจีครับ
เป็น
กับนม
เชิงวัฒนธรรม
จิ้มกับนมข้นครับ
แบบแบบความความละเอียดสูงอ่ะ
นี่ครับ มันแผลบเลยครับผม อันนี้มันจะปิ้งกับอันนี้ทอดค่ะ
ทอด
อย่างกะทิเลยครับ เติมพลังกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวก็ ออกเดินทางต่อครับ นี่ครับ ทีมงานครับ นี่ก็เป็นป่าสนครับ อากาศเย็นมากครับผม ถ้าเมื่อวานก็คงเละครับ วันนี้ดีหน่อยถนนแห้งหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้น่าจะประมาณสองโมงครับบ่ายสองโมงแต่ว่าอากาศโอ้โหหนาวแล้วครับ เราก็มาถึงบ้านวัดจันทร์นะครับผมอำเภอกัลยานะครับ ก็มาทะลุที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ก็มาถึงอำเภอกัลยานะครับ แล้วก็แวะหา
เข้าไปในห้างกะ ที่ปลาเหี่ยวนั่นน่ะ ปลาเหี่ยวของ
ฮะเอาเลยครับนี่ท่านสจมาแวะหาเซียวิจิตรครับ
ไม่ใช่อันนี้วิจิตรไม่ใช่อันนี้อันนี้น้อง
ใครก็
น้องครับน้อง
อ๋อน้องเนาะ
น้องชายของวิจิตรอ่า
ครับ
อ๋อก็ว่าหน้าเหมือน
วิจิตรไม่อยู่วิจิตรเป็นผู้จัดการใหญ่แล้ว
มีลำปางเหรอ
อยู่ลำปางวะนะครับ
อยู่ลำปางเนาะ
อ่า
นู่นครับสจก็มาถึงตามมาติดๆครับ เดี๋ยวว่างๆจะลอง กลับมาตีปลาช่อนนะครับอ่างตรงนี้ก็เราเคยมา หลายครั้งแล้วปลาช่อนใหญ่มากครับ ท่านไหนที่ ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ป่าสนวัดจันทร์ครับอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ นะครับ เป็นป่าสนนะครับอากาศดีมากครับ ไม่ไกลจาก อำเภอปายมากนะครับประมาณ สามสิบสี่สิบ โลครับผม ครับผมก็สำหรับทริปนี้ก็อาจเป็นทริปชิวๆนะครับก็ขับรถก็ไม่ได้ ไม่ได้โหดมากนะครับเพราะว่าทางก็ เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงกันเยอะแล้วครับปรับปรุงดีเกือบ จะสุดสายครับแต่ว่าเมื่อวานฝนลงหนักโอ้โหดูสภาพถนน ถ้าโดนเมื่อวานโอ้โหคงเละน่าดูครับเมื่อวาน โอ้โหทางนี่สุดสุดครับแต่ว่าวันนี้ก็ ขับไปขับง่ายหน่อยครับเพราะว่าแดด แดดเริ่มโผล่แล้วก็ ไอ้ดินก็เริ่มแห้งนะครับก็ขับสบายสบายชิวๆกันไปนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เข้าป่า แบบเข้าป่าลึกที่ไม่เป็นไม่เป็นทางรถนะครับ ก็วันนี้ก็ขับแบบ สบายสบายนะครับเนี่ยครับโอเคครับผม ก็บรรยากาศรอบๆของ อ่างเก็บน้ำป่าสนวัดจันทร์นะครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวคงจะ มาหาตีปลาช่อนแถวนี้แหละครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมและกดติดตามช่องแม่ปลายสายปลานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ตกปลาเพราะว่า แม่น้ำก็ยังแห้งอยู่เลยก็ขับรถเที่ยวเล่นกันไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับครับผมสวัสดีครับ